โอเควันนี้ผมพามาชมปักเสา 12 เมตรยี่กับเครน30 ตันของคันใหม่ ตาดาโน่30 ตันคันนี้ ต้นนี้เป็นต้น ที่ว่า box arm เข้าปั๊มอีกที เสาต้นนี้เสาเฉยๆอยู่ประมาณ2 ตัน 2 60แต่ถ้าว่าเรากับคอนไปแล้วอยู่ประมาณ2 ตัน 4ไม่เกิน2 ตัน 5แต่เคคันนี้นั่น เดี๋ยวต้นนี้นั่นต้องข้ามสาย เคกันต้นนี้ต้องข้ามสายมันจะอยู่ระหว่างเฟส B กับ C มันเป็นแค่เสา 12 เมตรยี่ เราจะจับสูงๆเพราะว่าเกณฑ์ ซองเคนั้นยาวอยู่ประมาณ34 เมตรถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้นกันนี้30 ตันอ่ะมันจะอยู่30ความยาวของมันอ่ะอยู่ประมาณ30 เมตร34 เมตร เราข้ามสายขนาดเนี้ยกับเสาแค่สาย33อ่ะความสูงอยู่ที่แค่12 เมตรยี่ เราจับสูงๆได้เลย ยังไงมันก็ข้ามพ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าเป็นเสา22อ่ะน้ำหนักอยู่6 ตันอ่ะอันนั้นอ่ะ รถต้องชิดกว่านี้อีกต้องแคบกว่านี้อีก เพราะว่า เสา22น้ำหนักมันหนักเกินถึงปลายเคนั้นมันได้ไม่มาก เราต้องเอารถเข้ามาแค่ๆแล้วก็เราต้องจับต่ำๆหน่อยเพราะว่าถ้าเราจะข้ามสายนะ แต่ต้นนี้เป็นเสาแค่12 เมตรยี่เองน้ำหนักอยู่ไม่เกิน2 ตัน 5เราจับสูงไปเลย เวลาเราจับสูงนั้นเวลาเราประกอบสตับเสามันจะดิ่งตรง ถ้าเราจับต่ำๆนั้นมันจะตะแคงนิดนึงเวลาเราใส่น็อตสตัดมันจะยาก เรามาดูคันเนี้ยที่ก่อนขับรถจอดของผมนี่แหละตอนนี้กระโดดมาขึ้น30 ตัน ลองดูดิ ว่าจะปัก12 เมตรยี่ข้ามสายได้แบบไม่ยากไหมหรือว่ามันจะยาก ถ้าเสา ขนาดเสา6 ตันน้ำหนักความยาวสูง22 เมตรนั้น ปักได้สบาย12 เมตรยี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วสบายอยู่แล้วไม่มีเหลือแค่นี้ มาลองดู ลวงเบิร์ดลวงเบิร์ด เบิ้ลคอเลยตัวนี้เบิ้ลคอเลย ระยะจากถนนไปประมาณ10 เมตร ประมาณ10ถึง10ประมาณ13 เมตรประมาณ13 เมตร ติดคอนไหมติดคอนไหม สแกนติดคอนไหม น่าจะติดว่ะเบิร์ด ทำไมไม่จับบนหัวนู้นไปเลยอ่ะ ติดคอนไหมอ่ะ เอาถ้าคนขับบอกว่าได้ก็ได้จัดไป ความการเล่นแต่ละคนเหมือนกันถ้าเป็นผมนะ ผมจะจับขึ้นไปอีก จับข้างบนนู่นเลยมันไม่โดนไอตัวตะขอเราแน่ แต่ถ้าว่าแบบนี้นั้น มันเป๊ะ มันจะไปเบียด ตะขอเรานิดนึงแต่ว่าได้ไหมได้แต่เสามันไม่ได้ดิ่งเท่าไหร่มันจะ เฉียงนิดนึงเห็นไหมเสา แต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าเขาจะจับยังไงแบบไหน แต่ว่าผมอีกแบบหนึ่งความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาอีกแบบหนึ่งเราอีกแบบหนึ่งอยู่ที่เขาเขาเป็นคนปัก ตัวบังคับเครนอยู่ที่เขาหมดเลยอยู่ที่เขาเขาบอกว่าได้คือได้ ไปแล้วตอนนี้ยกข้ามแล้วตอนนี้ไปแล้ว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  ความยาวเครนอยู่34 เมตรกับน้ำหนัก2 ตัน 5เอาจัดไปลองดู ไปแล้วไปแล้วไปโว้ยพ้นลุย ยังมีเยอะตอนนี้แค่ประมาณ20เมตรเองแทงออกไปเนี่ย ประมาณ20 ถึง 25 เมตรเอง ไปแล้วไปแล้วอันนี้ต้องข้ามสาย OH มันจะอยู่ระหว่างเฟส B กับ C อ๋ออยู่หน้า OH พอดีเลย โอเค ลงแล้วลงแล้วลงแบบนิ่มๆเลยดู ไอ้พามาหน้าหน่อยระวังระวังสายขาดระวังสายขาดโอเคได้อยู่ได้อยู่ ลงแล้วลงมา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 แล้ว ถ้าว่าผมอยู่แค่นี้ ผมจะยกสตับ คือประกบสองข้างเลยสองคันเลยผมจะยก เขาจะอีก30 ตันจะจับเสาผมจะยกสตับ ขึ้นมาให้ลอยไปให้คือ ขึ้นมาให้ลอยรูสาคือโผล่เลยเวลาใส่ง่ายแต่ถ้าว่าแบบนี้นั้นเราจะใส่รู1 2ก่อนแล้วก็เราจะยก นี่คือข้อดีของเครนใหญ่ๆมันดีแบบเนี้ยแต่ว่าผมแบบเรายกไม่รอดแต่ว่ามันจะหนัก เราจะพยายามใส่รูล่างสุดให้ได้ก่อนบางทีนั้นเราก็จะยกสตับขึ้นมาแล้วก็เอาเหล็ก เสียบหน้าเสาแล้วก็ยกมาแล้วก็ตั้งบนคอน ถ้าเป็นรถผมนะแต่ถ้าว่ารถ30 ตันอ่ะคือได้เปรียบคือแบบนี้แหละ คือเราจะลงให้ได้ใส่รู1กับรู2แล้วก็เราจะยก ใส่น็อต1 2ก็เราจะยกทั้งสตับขึ้นมาเลย ถ้าปักกับ30ตันน่ะใส่ทางไหนก็ได้ เพราะว่าเขายกไหวอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าปักกับรถผมอ่ะมันไม่ไหว เราต้องเลือกรู โอเคตอนนี้ คนงานกำลังใส่น็อตสตับอยู่ ว้าร้อยนะแต่ก่อนนั้นนี่ฝนตกโคตรหนักเลยแต่คนขับไม่เป็นไรเลยอยู่ในตู้ เห็นไหม โอเคตัวที่2ใส่แล้ว1กับ2ใส่แล้วตัวที่3จะจม ต้องยกไม่ยกไม่ได้หรอก มันจะใส่ไม่ได้ เห็นไหม1 2ใส่แล้วแล้วก็เราจะขันน็อตนะ เข้าไปให้สุดตัวแรกกับตัวที่2คือเข้าไปให้สุดเลยถ้าไม่สุดนั้นน็อตจะเสียเราจะใส่ขันน็อตให้แน่นเลย คือไม่ใช่ว่าแน่นขนาดไหนคือแบบพอแน่นแล้วก็เราจะยกแล้วก็รูสามจะโผล่พอรูสามโผล่คือเราใส่ได้เลยตีเข้าได้เลย นี่คือข้อดีของรถเคนรถเคนใหญ่ๆ
บอกเลยพี่
เดี๋ยวเข้าไปให้สุดก่อนเลยแล้วก็ยก
บอกนะบอกนะบอกนะไปไปไป
เอาไปไปไปยกเลยยกเลย เห็นไหมมันจะยกเห็นไหม นี่คือเคนสูง ยกให้เห็นรูสามเลยโอเคเห็นแล้ว พอเดี๋ยวพัง โจลองตีดูดิโจ ไอ้ไหนถ้า1 2เข้าเราตีรูสามยังไงก็เข้า ส่วนมากคือจะเข้ามันน้อยมากที่จะไม่เข้านั้นมันมีบ้างบางทีรูมันจะ ขยับนิดๆหน่อยๆนั้นมันก็มีบ้างแต่น้อยที่จะเจออย่างนั้น โอเคเร็ว3ครั้งแล้วนี่ไงคือข้อดีของเครน30 ตันเครนใหญ่ๆมันจะดีแบบนี้แหละ เราจะใส่1 2แล้วก็ยกแต่ถ้าว่าเครนเรามันยกไม่รอดเราจะไม่ยก เราพยายามที่หารูล่างสุดให้ได้ถ้าว่าเราหาไม่ได้นั้นเราจะยกสตับขึ้นมาก่อนแล้วก็เราจะเอาเหล็กเสียบหน้าเสาแล้วก็เอาคอนมาลอง แต่ทีนี้เราจะเอาเสามาใส่พอเอาเสามาใส่1 2 3ปุ๊บเราจะยกซ้ายขวาขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะเอาคอนกับเหล็กหน้าเสาออกคือถ้าว่ารถเล็กๆนะแต่ถ้าว่ารถใหญ่ๆแบบเนี้ยสบายอยู่แล้วให้ได้รู1 2นี่ไอ้รู3อ่ะเขายกอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเนี้ยผมเจาะไม่ถึงเขาเอาไมโครมาขุดเพราะว่าระยะมันไกลเกิน แล้วก็อีกอย่างเราไม่มีทางเข้าด้วย แล้ว30 ตันหลวมเบิร์ด กับรถกะเจาะปักพลังใบ ช่อง YouTube นั่นคือเจาะปักพลังใบ ว่า เกณฑ์ยาวทั้ง34 เมตรอยู่เว้ยสบายอยู่แล้วแค่นี้ แค่เสา12 เมตร20น้ำหนัก2 ตัน 2 ตัน 5เอง สบายสบาย โอเคถึงที่นี้แล้วเราใส่เรียบร้อยแล้วตอนนี้หน้าเสายังไม่ได้มานี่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  ยกเลียยกเลียยกเลีย ไปเลยไปเลยเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
ได้แล้วพี่เหรอได้ไหม
ได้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  โอเค เวลาได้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  เวลาเราจะ บิดหน้าเสานั้นถ้าเรายกเฉยๆนั้น แล้วถ้าเราบิดอย่างนั้นอ่ะมันจะหนักนิดนึงมันจะยาก เราต้องยกเลียยกเลียยกเลีย ก็คนล่างคือประคองค้างไว้ก่อนเลยคือยันไปค้างไว้เลยแล้วก็เราจะยกเลียยกเลียยกเลียถ้าเป็นโคลนนะคือจะไปสองมากที่ผมทำมานะคือจะไปแต่ถ้าว่าเรายกแล้วก็บิดหน้าเสาไปนั่นไม่ไปถ้าเป็นมีโคลนแล้วก็เราถมไปได้นิดนึงอ่ะมันจะไม่ไปมันยากที่จะไปมันไปแต่มันไปไม่มาก มันไม่เหมือนถ้าว่าเรายกเลียยกเลียยกเลียแต่คนประคองอยู่ข้างล่างนั่นคือจะประคอง พอได้ที่ปุ๊บคือเลียลงมาสุดเลยทีนี้เราก็จะ ขันสตับน็อตสตับให้แน่นทุกตัวเลย เพราะว่าตัวล่างตะกี้เราขันแน่นแล้วเหลือแต่ตัว1 2ทีนี้ก็น็อตอีกตัว น็อตตัวหนีบ ก็ขันไปให้แน่นเลย โอเค30 ตันไปแล้วเอาเกณฑ์ลงมาแล้วเก็บ จบภารกิจ